สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Bank Riverkok นะครับ วันนี้ก็วันที่ 24 นะครับ 24 สิงหาคมนะครับ ก็ คือใกล้จะ ถึงวันที่ 1 กันยาแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาคำนวณวิเคราะห์ นะครับ ก็คือวิธีคิด วิเคราะห์ แยกแยะนะครับ อย่าย่อนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ คนเราเนี่ยมันมีความรู้สึกกันทุกคนนะครับ เว้นเสียจากว่า คุณเกิดอาการ แบบนี้คุณถึงจะไม่มีความรู้สึกนะครับ หยิกก็ไม่เจ็บ ตีก็ไม่เจ็บนะครับ บี้ยังไงก็ไม่เจ็บ เห็นไหมครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะคุณเหน็บชาไว้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณเหน็บชาไว้คุณก็จะไม่มีความรู้สึกเลย นะครับ วิธีง่ายๆที่แก้เหน็บชานะครับ ไม่ใช่วิตามิน B2 นะครับ ไม่ใช่วิตามิน B12 นะครับ ไม่ใช่วิตามิน B ใดๆก็แล้วแต่นะครับ วิธีง่ายๆก็คือ ดึงชาออกคุณก็จะหายเหน็บชาเลยนะครับ เอาชาวางไว้นะครับ ไม่ต้องเหน็บ ชาก็เอามาใส่น้ำร้อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จิบ แค่นี้แล้วนะครับ เหน็บชาก็จะหายไปนะครับ กลายเป็นชงชานะครับ นี่ครับ ชงชากระตุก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 นะครับ เป็นชาลิปตันนะครับ ลิปตันนะครับ ไม่ใช่รีบตันนะครับ ลิปตันครับ ลิปตัน ลิปตัน ไม่ใช่รีบตันนะครับ รีบตันเดี๋ยวน้ำไม่ไหลนะครับ ว่าแล้วเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ นี่ครับผม มันเป็นธรรมเนียมนะครับสำหรับ YouTube นะครับ ก็คือการกด Subscribe สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาชมคลิป แห่งความหวังคลิปนี้นะครับ นี่ครับผม เมื่อกด Subscribe แล้วสำหรับเพื่อนๆในเพจ Facebook อะไรต่างๆ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่าลืมนะครับกำลังใจ Bank Riverkok FC นะครับผม นี่ครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็พลาดสำหรับคลิปดีๆ หรือคลิปที่ ไว้ผ่อนคลายเครียดนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับ เราก็จะมีแนวทางนะครับ แนวทางของเราก็คือ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็จะมีภาชนะไว้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับในนี้ เราก็นี่ครับเขียนไว้เลย0ถึง9นะครับ เราจะใช้ประมาณ 8 ครั้งสำหรับการจับนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือมีเพื่อนๆบอกว่าจัดให้ 6 ตัวเลยนะครับ ไม่ต้องก็เลยนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 คือ 3 ตัวหน้านี้ที่ผมไม่ใส่สีไว้เพราะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วแต่สำคัญเหมือนกันครับ แต่ที่สำคัญมากสุดคือ 3 ตัวหลังนะครับ อันนี้เราจะเอาตัวแรกนี้นะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ใสๆเลย อันดับแรกก็ต้องคลุกเคล้าไปก่อน คลุกเคล้าเหมือนเวลาทำกับข้าวนะครับ เราต้องคลุกเคล้าให้มันเด็ดเด็ดแล้วก็ล้วงเข้าไปครับ ตัวแรกคือตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ แม่พี่น้องลุ้นกัน ตัวแรกคือ 1 ครับ ใส่ลงไปใหม่ ตัวนี้คือเลข 1 นะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ครับ คลุกใหม่ เดี๋ยวนี่ครับทำไมผมถึงใช้แก้วใส เพราะว่ามันจะได้โปร่งใสไงครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ว่าเอ้ยมึงเตรียมไว้เปล่า ไม่เตรียมครับผม แค่เขียนไว้ครับ ตัวที่ 2 ครับ ที่มีขีดล่างก็คือเลข 6 นะครับ 6 ครับ ถ้าขีดตรงไหนก็คือตัวนั้นนะครับ ตัวที่ 2 เลข 6 ครับ เห็นไหมครับ เราก็คลุกใหม่ คลุกกับข้าวใหม่ คลุกแล้วก็ใส่นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ แนวทาง ดวงใครดวงมันครับ ใครทำบุญไว้ดีก็ถูก ใครทำบุญไว้ไม่ดีก็รอไปก่อน ขยันทำบุญครับ เลขอะไรครับ เลข 2 ครับ เลข 2 ครับ number 2 นี่ครับ เลข 2 นะครับ แล้วเราก็คลุกใหม่นี่ครับ เพราะว่าเราจะจับทั้งหมด 8 ครั้งนะครับสำหรับตัวเลข เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ลุ้นออกมานะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกในกรอบนี้นะครับ ก็คือเลขอะไร งวดที่แล้วมันออกอะไรนะ 811 ใช่ไหม 811 งวดนี้ อ้าว 8 อีกแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วตัวเดิมเลย มันใช่ไหมเนี่ยฮะแบงค์ เอาครับ ตัวต่อมานะครับ กองสลากเจ๊งไปแล้วครับทีนี้ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขอะไร เลข4ครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนะครับเลข4นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับเลขอะไร นี่นะครับตัวนี้นะครับ เลขอะไร จ้วเลข7ครับ ตอนนี้เป็นเลข7นะครับ นี่นะครับเลข7นะครับ ทีนี้ก็มา สุดยอดเลยนะครับทีนี้ ก็คือ2ตัวล่างนั่นเองนะครับ2ตัวล่างก็คือเลขท้าย2ตัว ลอตเตอรี่นะครับ อันนี้เราเอาตัวไหนก่อนพี่เพื่อนเอางี้แล้วกัน ถ้าคือจับออกมาเป็นเลขคู่ก็คือตัวนี้นะครับก่อน แต่ต้องจับใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นเลขคี่ลงตัวนี้ก่อนโอเคนะครับ อะไรกับใบนี้เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับ เลขคี่ครับถ้าเลขคี่ก็คือเขียนตัวนี้ก่อนนะครับโอเค ครับพยายามย้ำใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป นี่ครับ ติดกัน2อันขยับใหม่ เลขที่ออกเลขคี่นะครับตัวหน้านะครับตัวหน้า เลข0ครับ นี่ครับนี่ครับแล้วก็ นี่นะครับ0ใส่ลงไปใหม่ ใส่ลงไป เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ นี่ครับตัวสุดท้ายครับพี่น้อง คือตัวนี้นะครับลุ้นกันครับ เลข4ครับโอ้ นี่ครับเลข4นะครับก็ได้ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อความโปร่งใสนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ให้ดูอีกทีนะครับว่าเลขมันครบเหมือนเดิมหรือเปล่า2ครับ8ครับ3ครับ5ครับ0ครับ 7ครับ 6ครับ 1ครับ 4ครับ แล้วก็แน่นอนตัวนี้ก็คือเลข9 9ครับ ก็ครบแล้วนะครับ สำหรับ แนวทาง ของเรา แนวทางเฮงเฮงวันที่1กันยายน นะครับ 2563 นะครับ แนวทางก็คือ 162847 162847 2ตัว04นะครับโชคดีครับผม BRK ก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับสมาชิกที่เข้ามาดูใหม่นะครับกด Subscribe กดไลค์ หาก ในเพจ Facebook ก็กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับ กดติดตามเพื่องวดหน้าท่านจะไม่พลาด แนวทางสำหรับความเฮงๆ กับผมนะครับ นี่ครับผม ก็ มีเวลาก็ ที่ผมทำเร็วนี่ก็เพราะว่า จะได้มีเวลาไปหาลอตเตอรี่กันนะครับเพราะว่าถ้าทำใกล้ๆแล้วมันหาลอตเตอรี่ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะไปที่ Underground ก็คือ แน่นอนครับ ใต้ดินนั่นเองซึ่งใต้ดินก็แน่นอนอาจจะเจอเลขอั้นเลขไม่รับเลขจ่ายครึ่ง ซึ่งเจ้ามือนั้นปอดแหกนะครับ ก็แค่เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับ ดวงใครดวงเราดวงคุณดวงผม ดวงท่านดวงเธอ ดวงชีดวงหล่อนดวงฮีดวงหิม ดวงเฉลิมอ้าวไม่ใช่ครับดวงเฉลิมไม่ใช่นะครับ ก็ก่อนจบคลิปผมก็ขอฝาก ข้อคิด ไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับว่าเด็กมามอยมอยน้ำย้อยตีนหมอน น้ำย้อยใส่ที่นอนกลายเป็นละอ่อนน้อย นะครับ ก็ โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน งวดหน้ามีงานค่อยมาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดีณวันที่1กันยา โปรดอย่าลืมกันนะให้โชคดี ทุกคน หากชมคลิปแล้ว ผมแจวต้องจรก่อนจาก อย่าลืมด้วยนะกำลังใจกดไลค์ให้ผม ติดตามทุกครั้ง แม้ว่าจะเฉียวจะหยุดทุกคน ขอให้ทุกท่าน โชคดี ไปแล้วครับ โชคดีเด้อพี่น้องเอ้ย